อดีตพระชื่อดังสมปองนครไธสง ควงแฟนสาวเปิดใจครั้งแรก เผยชีวิตรักเหตุผลสึก และความจริงในข่าวพระกับสีกากอล์ฟ สมปองนครไธสงอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังกลับมาเป็นที่พูดถึงในสังคมอีกครั้ง หลังออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด พร้อมพาคู่ชีวิตน้องส้มมาร่วมพูดคุยอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรก ถึงเรื่องความรักที่ฝ่าฟันมรสุมจนถึงวันที่วางแผนจะแต่งงาน และยังเผยความรู้สึกต่อข่าวช็อกวงการพระสงฆ์ที่มีพระผู้ใหญ่หลายรูปต้องลาสิกขาเนื่องจากเกี่ยวพันกับสีกากอล์ฟ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงที่สะเทือนจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศอย่างรุนแรง พร้อมเปิดเผยประสบการณ์ส่วนตัวช่วงที่ยังครองผ้าเหลืองว่า เคยโดนโยมผู้หญิงเข้าหาอย่างโจ่งแจ้งถึงขั้นถามว่าท่านชอบฉันไหม กลางวัดแบบไม่เกรงใจ จนเจ้าตัวต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ชอบครับ สร้างเสียงหัวเราะให้คนในสตูดิโอ ในช่วงเริ่มต้นของการพูดคุย สมปองได้กล่าวถึงข่าวพระผู้ใหญ่จำนวนมาก ที่ต้องลาสิกขาจากกรณีมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสีกา ซึ่งรวมถึงพระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าคณะจังหวัดจากหลายสาย ทั้งสายปกครอง สายวิชาการ และสายเผยแผ่ธรรมะ เขาเปิดใจว่ารู้สึกช็อกทันทีที่เห็นข่าว และยังไม่อยากเชื่อว่าท่านเหล่านั้นจะมีพฤติกรรมแบบนั้น การเข้าถึงเจ้าคณะจังหวัดไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านขั้นตอนหลายชั้น ต้องมีการทำหนังสือขออนุญาต ต้องมีนัดหมายล่วงหน้า และอยู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถเข้าไปพบได้อย่างใกล้ชิด มันน่าสงสัยครับ เขากล่าวด้วยความตกใจ สมปองยอมรับว่า ตนเองไม่สามารถฟันธงได้ว่ามีเบื้องหลังหรือเครือข่ายลับใดๆในกลุ่มพระผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าเป็นไปได้ ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวอาจมีการรู้จักหรือมีช่องทางเชื่อมโยงกับพระบางรูป ผ่านความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเครือข่ายใกล้ชิด พร้อมอธิบายว่าในโลกของพระสงฆ์ก็มีระบบกลุ่มไลน์ที่บางครั้งใช้พูดคุยแลกเปลี่ยนธรรมะ หรือพูดคุยเรื่องกิจกรรมต่างๆระหว่างวัด ซึ่งเป็นไปได้ว่าบางความสัมพันธ์ก็ถูกสร้างผ่านทางช่องทางเหล่านี้ สิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจ คือการได้เห็นพระที่ตนเคารพศรัทธาต้องลาสิกขา และมีภาพหลุดออกมาในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เรากำลังกราบไหว้อะไรกันอยู่ เป็นคำถามที่สมปองยกขึ้นมาสะท้อนความรู้สึกของชาวพุทธในยุคนี้ พร้อมทั้งย้ำว่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าศาสนาเสื่อม เพราะพระดีๆยังมีอยู่อีกเยอะ เราต้องแยกศาสนาออกจากตัวบุคคล เขากล่าวต่อว่า พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า หลังปรินิพพานห้าร้อยปี ศาสนาพุทธจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจตีความได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้ล้วนเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพยากรณ์ไว้แล้ว เมื่อย้อนถึงช่วงที่ยังเป็นพระ สมปองเล่าว่า เคยพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ตกใจเหมือนกัน เช่นตอนอายุ สิบห้า ปีขณะเป็นสามเณร มีผู้หญิงอายุประมาณ ห้าสิบ ปีมาหาด้วยการถือปิ่นโตมาให้ แล้ววันหนึ่งก็ถามว่าท่านชอบฉันไหม ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินในบริบทของศาสนา เราก็ตอบไปเลยว่าไม่ชอบครับ เพราะตอนนั้นเรายังเป็นแค่เด็ก ยังไม่เข้าใจอะไรแบบนั้น และที่สำคัญเราครองเพศบรรพชิตอยู่ สมปองเล่าพร้อมรอยยิ้ม พร้อมเสริมว่าหลังจากตอบไปแบบนั้น โยมผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มาอีกเลย นอกจากนี้ เขายังเล่าเหตุการณ์ในช่วงที่ไปเทศในโรงเรียนที่โคราช มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาขอที่อยู่ พร้อมเขียนจดหมายมาแบบน่ารักน่ารักด้วยข้อความว่า พระอาจารย์ตลกจังเลย หนูอยากให้มาอีก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งพระสงฆ์ก็ต้องรับมือกับความรักหรือความหลงใหล ที่เกิดขึ้นจากความศรัทธา แต่อย่าล้ำเส้นไปสู่ความรู้สึกส่วนตัวโดยไม่ตั้งใจ ด้านความรักกับน้องส้มแฟนสาวที่คบหามานานกว่าเจ็ดปี สมปองเผยว่า เคยมีช่วงเวลาที่ต้องเจอบททดสอบหนักๆถึงขั้นเกือบเลิกกัน โดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่น้องส้มเห็นเขาอยู่ในร้านอาหารกับหญิงสาวคนหนึ่ง และเกิดความเข้าใจผิดจนส้มขับรถออกไปโดยไม่รอเขา ตอนนั้นผมไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเงินติดตัว กระเป๋าอยู่บนรถหมด ผมก็รีบติดต่อทีมงานให้โทรหาเธอ สุดท้ายก็เจอกันที่ปั๊มน้ำมัน แล้วผมก็ขอโทษเธอทันที เขาเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม้จะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ผ่านมันมาได้ และตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการ โดยวางแผนจัดงานแต่งงานสามรอบ เพื่อให้คนใกล้ชิดทุกกลุ่มสามารถร่วมแสดงความยินดีได้ โดยรอบแรกจะจัดที่จังหวัดชัยภูมิบ้านเกิดของสมปองในวันที่สองพฤศจิกายน รอบที่สองที่เชียงรายบ้านเกิดของน้องส้มในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม และรอบสุดท้ายที่สนามเมืองทองธานีในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งสมปองย้ำว่าไม่แจกซองครับ แค่สแกนก็พอ ตอนเป็นพระได้ซองอยู่แล้ว พร้อมหัวเราะอย่างอารมณ์ดี อีกหนึ่งความสำคัญที่หลายคนสงสัยคือ ความสนิทสนมกับแพรรี่ไพรวัลย์ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าแพรรี่เป็นเหมือนน้องชาย และรู้เรื่องความรักกับน้องส้มมาก่อนใคร เขารู้มานานแล้วครับว่าเราคบกัน เขาก็บอกให้เปิดตัวน้องส้มออกสื่อบ้าง ซึ่งผมก็ลังเลมาตลอดเพราะน้องเขาไม่ค่อยชอบออกหน้ากล้อง และยังแซวติดตลกว่า เคยยืมเงินแพรรี่ล่วงหน้าเป็นแสน เพื่อเอาไปเป็นทุนเริ่มต้นชีวิตครอบครัว โดยบอกว่า ถ้ามีลูกจะตั้งชื่อตามแพรรี่เลยก็ได้ พร้อมยืนยันว่าเป็นเรื่องแซวกันเล่นๆในหมู่คนสนิทเท่านั้น สุดท้ายสมปองฝากถึงชาวพุทธทุกคนว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ควรทำให้เราหมดศรัทธาในพุทธศาสนา เพราะศาสนานั้นยั่งยืนและไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล พระดีๆยังมีอยู่อีกมาก อย่าปล่อยให้คนบางกลุ่มทำให้เราหลงลืมสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน พร้อมทั้งชี้ว่า บางครั้งเรื่องร้ายก็ช่วยเปิดเผยให้เห็นความจริงที่เคยถูกปิดไว้ และอาจเป็นโอกาสดีที่เราจะกลับมาเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในตอนท้ายของรายการคุยแซ่บโชว์ ทุกคนในสตูดิโอต่างซาบซึ้งกับเรื่องราวชีวิตจริงของสมปองและน้องส้ม ที่ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันคือการเดินทางของชีวิต การเติบโตการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ของชายคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในสมณเพศ และวันนี้กำลังเดินบนเส้นทางของฆราวาสที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และยังคงพยายามเป็นกระบอกเสียงให้คนเข้าใจศาสนาอย่างแท้จริงต่อไป